ดีแล้วมีบุญวาสนาดีแล้วลูกเต้าได้ไปทำงานดีแล้ว ให้ร่ำรวยร่ำรวย
ภูพุทโธ อำเภอเมืองจังหวัดเลย
ตลอดชีพ มีไข้เจ็บป่วยเราเข้าโรงพยาบาลสบาย เบิกได้ ถือว่ามีบุญวาสนา หลวงพ่อให้ หลวงพ่อ ก่อนก็ไปดี
ด้านล่างสามารถมองพระนิพพานได้นะครับไปตั้ง ไปก้มมองด้านล่างได้ครับ ครับนิมนต์เลยครับ
อืม
ครับ
มีทหารเขาจะมาดูแล ของค่าย
ที่นี่คือภูพุทโธ อำเภอเมืองจังหวัดเลย
ไม่ก็จะทำที่ให้เดินรอบใช่ไหม แม่นปะ
ฮะ
ที่เดินรอบ
เออวันนี้ให้ทำที่เดินรอบเขาเขาเขาทำให้ดีมากขึ้นมา
อ่า บรรยายหน่อย
ก็ถ่ายแบบมาเดินมาดูมาชมไงคนมาราธนา
อ่า
นี่ภูพุทโธพระธาตุศรีสองละเออ
นั่นอยู่
ตำบลศรีสองละ
อยู่ที่ไหนอยู่หลังค่ายทหาร ค่ายสีสองหลักเลย
อันนี้ก็เป็นที่
ฮะ พี่ทางพี่
นี่ขึ้น เอาขึ้นทางนั้นเลยป่ะไปลงทางนั้น
ได้ไปแล้วมาทางนี้ก็ได้
เรามาทางนั้น สัญญาขึ้นมากัน
ภูพุทโธเป็นภูองค์สีขาว สวยงาม
จะไม่ได้ขึ้นมานานเหรอเป็นบนนี้น่ะ
ก็นานแล้วตั้งแต่นู่นนะปีหนึ่ง
โอ้นี่เขาเห็นงานหรือกายเห็นไหมแล้ว
นะมีวิวให้ชมด้วย ห่างจากตัวเมืองประมาณ
ฮะ
สิบ สิบห้าโลได้ปะ
ไม่ประมาณ
สิบโลนี่แหละนะจากตัวเมืองมา ที่ภูพุทโธแห่งนี้ อยู่ริม ถนนเส้นทางไปเชียงคาน เข้ามาในค่ายทหารศรีสองรัก ด้านนั้นจะเป็นวิวสวย พูดสิ ฮะ โอเค ดูวิว